สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ช่อง SATEL Channel ครับ พบกันทุกวันเสาร์1 ทุ่มตรงนะครับ ถ้าหากเข้ามายังไม่ได้กดติดตามช่องให้ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปตอนนี้จะพามาแนะนำนะครับในการตรวจเช็คนะครับ กล่อง PSI S2 นะครับ เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ อันนี้ผลิตตั้งแต่ปี 2021 นะครับ อาการที่เจอนะครับก็เปิดมามันจะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับ นิดหนึ่งกระพริบแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูด้านในกันนะครับ ปิดไฟ ปัดปลั๊กกัน จะมีน็อต2ตัวด้านนี้นะครับ เราก็แกะออกมาเลยครับ จะมาสังเกตที่อันนี้ไม่มีไฟนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กอย่ามาจับแบบนี้นะครับ ไฟดูดตายได้นะครับ ที่สังเกตเห็นเลยนะครับ ด้วยสายตานะครับสำหรับบอร์ด supply รุ่นนี้ครับนี่สีตัวนี้จะเริ่มบวมแล้วนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าจะเริ่มบวมนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะปูดขึ้นมาเลยนะครับ จริงๆถ้ามี capacitor ค่านี้นะครับ ก็สามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็สามารถซ่อมได้เช่นกันนะครับ เพื่อจะให้มีไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอผมเปลี่ยนบอร์ดมันจะวัดไฟให้ดูนะครับ ต้องมีไฟตรงนี้ด้วยครับแต่นี่ผมไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะครับ ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆเป็นช่างก็สามารถเปลี่ยนเองได้ครับ ของผมจะใช้บอร์ดที่เป็นบอร์ด นี่นะครับบอร์ด ทดแทนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ จะมีไฟอยู่ 5 โวลต์นะครับ 15 โวลต์แล้วก็ 20 โวลต์นะครับ มีไฟออก 3 จุดนะครับ ตรงนี้จะมีไฟ LED ติดตรงนี้ด้วยครับ นี่นะครับจะบอกตรงนี้นะครับ 5 โวลต์ขั้วนี้นะครับกาวแล้วก็ 15 แล้วก็กาวแล้วก็ 20 โวลต์นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จะเอานี้ใส่แทนนะครับ ถอดซ็อกเก็ตออกนะครับ บอร์ดอันนี้รู้สึกมันจะติดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ สามารถที่จะ ตัดพลาสติกตรงนี้ออกได้นะครับ ไม่งั้นมันจะสูงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดพลาสติกออกครับ ดัดแปลงนิดหน่อย ก็จะวางลงต่ำเลยนะครับ ก็เสียบให้ถูกทางนะครับถ้าไม่ถูกทางมันจะไม่ลงอยู่แล้วนะครับ ก็เอาสาย AC มาต่อเข้าไปครับ เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับเดี๋ยวดูที่ไฟว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ไฟจะติดแล้วนะครับ ตอนนี้ เห็นว่าไฟติดเรียบร้อยเดี๋ยวจะลองวัดไฟดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ครับตอนนี้ยังไม่ได้ต่อโหลด LNB นะครับ ก็จะมีไฟอยู่ 3 ระดับนะครับตัวบนนะครับ 4.9 ครับ แล้วก็กราวแล้วก็อันกลางนี้ 14.4 โวลต์นะครับ ขั้วสุดท้ายจะเป็น 21.3 โวลต์นะครับ ไฟที่ได้ตอนที่เรายังไม่ได้ต่อโหลดนะครับ ต้องให้ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้เครื่องมันจะ บูตไม่ได้นะครับ แต่ต่อไปผมจะต่อเข้าที่ทีวีนะครับ ปิดก่อนครับ นำสาย HDMI มาต่อนะครับ แล้วก็สายจานด้วยนะครับ จานมาต่อนะครับ อันนี้มาจากจานดาวเทียมครับ ระบบ C band นะครับ ตอนนี้ต่อ 2 จุดนี้เข้าไปที่ทีวีครับ เดี๋ยวจะมาลองมาเปิดคัน เดี๋ยวดูที่หน้าจอด้วยนะครับ จะขึ้นเป็น pop-up ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ลองจะทำการอัปเกรดผ่านดาวเทียมก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะเสียมานานนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ รอให้เครื่องอัปเกรดเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ พอบูตเสร็จนะครับ ก็จะได้เป็นช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบเวอร์ชันกันนะครับ โดยกด info นะครับ ปุ่ม info เข้าไปนะครับ จะได้เป็นวันที่ 29 เดือน 11 2024 นะครับ เป็น SATV นะครับ 4614 ครับ ตอนนี้เวอร์ชันตอนนี้นะครับ เดือนธันวาคมปี 67 นะครับ ก็มีความแรงสัญญาณแล้วก็คุณภาพสัญญาณโอเคนะครับ แล้วเราจะไปดูช่องต่างๆกันครับ
ช่องรายการทั้งหมดนะครับ หมายเลข2ก็จะเป็น NBT นะครับ หมายเลข3 IPM ก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับ ไล่ดู Nation 22น่าจะดูได้ครบแล้วนะครับ ไทยรัฐ ช่อง 3 ช่อง 3 ช่องอมรินทร์นะครับผมก็สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ทุกช่องเลยนะครับ
ก็สรุปเป็นที่บอร์ด supply นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเป็นที่บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็ แนะนำเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเก่าแล้ว หรือว่า ถ้าเป็นช่างก็สามารถเปลี่ยน capacitor ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ มันมีอีก2กรณีนะครับ กรณีนี้คือบอร์ด supply มันเสียครับ บางครั้งนะครับ ก็เจอบอร์ดที่เป็นเมนบอร์ดนี่เสียนะครับ ก็ เปลี่ยน supply ไปก็ไม่มีผลนะครับ ก็จะใช้ไม่ได้เหมือนเดิมครับ แนะนำเปลี่ยนกล่องใหม่ดีกว่านะครับ ถ้าบอร์ดเมนบอร์ดเสียนะครับ ผมก็ยังไม่เคยซ่อมเหมือนกันครับบอร์ด ก็จะมีการอัปเกรดนะครับ บางบอร์ดก็สามารถอัปเกรดผ่านนะครับ สำหรับคลิปแนะนำการเปลี่ยน ตัว บอร์ด supply ก็ได้จบแล้วนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆช่างหรือว่าท่านผู้ใช้จานดาวเทียมทั่วไปครับ ถ้ามีคำถามสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยครับ ไว้เจอกันวันเสาร์หน้า1 ทุ่มตรงครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ